เพื่อก้าวไป เชื่อในสิ่งที่หวัง เชื่อในสิ่งที่ทำลองกันดูสักครั้งแค่เชื่อมัน สิ่งที่มันเป็นกัน ลองพิสูจน์สิ่งนั้น แค่เชื่อมัน ลองทำดูให้เราได้รู้สักครั้ง ด้วยพลังด้วยความมุ่งมั่นของตัวเอง สิ่งที่คิดมันอาจไม่ใช่ความฝัน ข้ามกำแพงไปสู่จุดนั้นด้วยความจริงขอ เพียงลอง เปิดใจ ลอง
เกี่ยวเกี่ยวถังวะ น้ำช่วยบอลยกดิ
เฮ้ยรับหน่อยรับหน่อยเพื่อนรับหน่อยรับหน่อย ห้าวิห้าวิ
มาว่ะตัวมันใหญ่จัด